มาต่อกันที่เรื่องของบรรยากาศการลงทุนกันสักหน่อยนะคะ หลายคนบอกว่าเมื่อไหร่เราจะได้ออกจากตลาดหมีสักทีนะคะหมีนี้ทำไมนานจังนะคะ หน้าหนาวนี้เมื่อไหร่จะอุ่นขึ้นนะคะ ซึ่งเราก็อยากรู้เหมือนกันในมิติของการลงทุนนะคะ ไปพูดคุยพร้อมกันนะคะ กับคุณสิทธิชัยดวงรัตนฉายานะคะ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX จำกัดนะคะ สวัสดีค่ะคุณโบ๊ทค่ะ
คุณโบ๊ทสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไม่เจอกันนานมากเลย
ผู้ชมครับ สวัสดีครับ
อ่าโบ๊ทขอถามก่อนนะช่วงนี้
ค่ะ
Bear Market เห็นชัดๆเลยนะครับตลาดนี้จะมีจุดเปลี่ยนไหมครับจาก Bear เป็นตลาดปกติหรือแม้กระทั่งจะเปลี่ยนทิศทางให้มันดูดีขึ้นอะไรคือจุดเปลี่ยนและอะไรคือเงื่อนไขของการที่ตลาด Bear Market จะออกจากสภาวะตลาดหมีครับ
ครับ ก็ถ้าเรามององค์ประกอบในภาพรวมของตัวเศรษฐกิจ และก็ตัวนโยบายการเงินยังคงเป็นตัวกดดันตลาดอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ รัสเซียยูเครนยังไม่จบนะครับ จีนก็กำลังดุ้มๆดอนๆว่าจะเปิดประเทศดีหรือไม่เปิดประเทศดีนะครับ นโยบายการเงินนะครับ ก็ยังคงอยู่ในทิศทางที่เรียกว่าตึงตัวต่อเนื่องนะครับ แล้วตลาดเนี่ยมันมีความยากตรงที่ว่ามันทำให้เรารู้สึกได้ว่านะครับ มันมีความยากตรงที่ว่ามันไม่ค่อยเหมือนกับสิ่งที่เราคิดเอาไว้นะครับ เวลาเรามองเชิงของตัวเศรษฐกิจเนี่ย โดยส่วนใหญ่อะไรที่เราคิดอยู่ในใจเนาะ อะไรไม่ดีเราก็บอกว่าไม่ดี อะไรดีเราก็บอกว่าดีนะครับ แต่ในภาพการลงทุนในช่วงเวลานี้มันคือไม่ดีแล้วบอกว่าดี ดีแล้วบอกว่าไม่ดีนะครับอันนี้มันความยากนะตรงการวิเคราะห์และก็การมองภาพในภาพรวมนะครับ
อืม
แต่ผมคิดว่าภาพในภาพนี้มันเป็นเกมของตลาดนะครับ ถ้าใครมีความสามารถนะครับ หรือว่าสามารถจะแบบเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรครับตีสองหน้าได้นะครับ หน้ายางหลังยางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใครเก่งในภาพนี้ก็อาจจะลงทุนในภาพนี้ได้ดีนะครับ แต่สมมุติถ้าเรามองในภาพขององค์ประกอบในภาพรวมของการลงทุนในช่วงเวลานี้ ผมมองว่าตลาด Bear Market เนี่ยมันกำลังเข้าสู่ Bear Market แล้วนะครับ ถ้าเราดูใน Presentation เนี่ยจะเห็นชัดเจนนะว่า Bear Market ในรอบนี้ไม่ได้แตกต่างอะไรจาก Bear Market ในรอบอื่นๆที่ผ่านมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ จนถึงปี
อืม
สองพันยี่สิบ เป็นต้นมานะครับ สิ่งที่อาจจะมีความต่างเลยก็คือ Bear Market ในทุกๆครั้งอะครับ มันไม่ได้หมายความว่าเราจะออกจากตัว Bear Market แล้วจะต้องเป็น Recession ทุกครั้ง มีบ่อยครั้งที่เราไม่จำเป็นต้องเป็น
อืม
Recession นะครับ แต่ผมไม่ได้บอกนะว่าคราวนี้จะไม่เป็น Recession นะครับ คราวนี้มันเป็นค่าของการชะลอตัวลงนะครับ แล้วผมคิดว่ายังเร็วเกินไปที่จะตัดสินนะครับว่ามันไม่มี Recession นะครับ ประเด็นที่สองนะครับ ถ้าเรามองในอีกมิตินึงเนี่ยนะครับ การออกจากตัว Bear Market ในภาพรวมเนี่ยนะครับ มีอยู่สองเรื่องสำคัญ มีสองเงื่อนไขนะครับ ไม่มีการออกจาก Bear Market ครั้งใดในโลกใบนี้นะครับ ที่ไม่มีสองเงื่อนไขนี้คืออันแรกเลย เศรษฐกิจผ่านจุดต่ำสุดนะครับ กับสองนะครับ
อืม
เฟดมีการเปลี่ยนท่าทีนะครับ เราเรายึดอยู่กับสองอันเนี้ย มันจะทำให้เราสามารถจะจับภาพตลาดได้นะครับว่าเฮ้ยถ้าเศรษฐกิจมันไม่มันไม่ผ่านจุดต่ำสุดไม่ต้องไปคิดนะครับว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันดีไม่ดีแล้วนโยบายการเงินเป็นยังไงดูว่าผ่านจุดต่ำสุดแล้วหรือยังนะครับถ้าดู
อืม
indicator เลยก็อาจจะดูตัว ไอ เอส เอ็ม นะครับหรือว่าตัว พี เอ็ม ไอ ที่อาจจะสะท้อนภาพของตัวเศรษฐกิจได้ดีกว่าตัวอื่นนะครับแล้วก็มีนัยยะกับผลตอบแทนของการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกมากกว่าตัวดัชนีตัวอื่นที่เกี่ยวข้องกับตัวเศรษฐกิจด้วยกันเอง สองนะครับเฟดดูใครตามข่าวครับคุณเฟิร์นพี่วิทย์อ่านข่าวทุกวันน่าจะพอรู้นะครับว่าเฟดเขายังไม่ได้เปลี่ยนท่าทีเนาะนะครับเขาก็ยังพูดในทิศทางเดิมไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้มีแนวทางที่แบบเฮ้ยจะบอกเลยว่าเขาจะลดมีแต่ตลาดเนี่ยไปคิดเอาเองนะครับว่าเขาจะลด
อืม
นะครับงั้นเนี่ย
ค่ะ
โอเค
อันนี้มีความต่างนะคือ expectation หรือว่า hope เนี่ยมันมันมันเป็นสิ่งที่ดีแหละเวลาเรามี hope เรามีทุกอย่างแต่ผมว่าการการมีความคาดหวังในเวลาที่เราไม่มีหวังเนี่ยนะครับคือผมว่ามันเข้าข้างตัวเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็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 ต้องดูนิดนึงนะคือคือผมแค่มองว่าถ้าเฟดยังไม่มีการเปลี่ยนท่าทีผมว่าแอบยากที่ตลาดหุ้นจะมีการฟื้นตัวนะครับดังนั้นเนี่ยสองเงื่อนนะครับแล้วคำถามก็คือไอ้สองเงื่อนไขเนี่ยมันจะเกิดเมื่อไหร่นะครับแน่นอนผมว่าตัวเลขเศรษฐกิจให้มัน
อืม โอเค
develop ไปมากกว่านี้นิดนึงนะครับผมว่ายังเร็วเกินไปแหละเห็นตัวเลขแค่แบบเดือนสองเดือนแล้วบอกว่าอันนี้คือจุดต่ำสุดผมว่าเร็วเกินนะครับดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมานั่งหาจุดนะคุณเฟิร์นพี่วิทย์ว่าเฮ้ยจุดตรงนี้คือจุดที่ต่ำที่สุดวันนี้คือวันที่ดีที่สุดของการลงทุนผมว่า
อืม ค่ะ อะฮะ
ผมเองไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับผมว่าเราอยู่ในช่วงเวลาที่เป็น
อืม
process เรื่อง risk management หรือว่าการเอ่อเขาเรียกอะไรการบริหารจัดการความเสี่ยงผมว่าอันนี้แล้วแต่บุคคลเลยนะครับอันนี้คือถ้าถ้าคือผมว่าช่วงเวลานี้ผมก็ค่อนข้างจะ cautious นิดนึงมองหาจุดกลับตัวในช่วงของปลายปีนะครับว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ยในช่วงของเดือน November ไปแล้วเขาจะมีการเปลี่ยนท่าทีไหมตัวเลขเศรษฐกิจที่ develop ไปในทิศทางที่เรียกว่าชะลอตัวลงเรื่อยๆเนี่ยจะทำจุดต่ำสุดหรือเปล่านะครับอันนี้คือสองเงื่อนไขนะครับแล้วถ้าเราดูนะครับด้านขวามือเนี่ยจะเห็นชัดเจนนะว่าเวลาที่เรามองชาร์ตเนี่ยนะครับการขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกกับการกับการ development ของณปัจจุบันนี้ มันถ้าเราเทียบกับ episode อื่นในอดีตที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็น fast tightening normal tightening นะครับ hard landing soft landing นะครับต้องยอมรับเลยนะพี่ว่า รอบนี้ มัน price in เรื่องเกี่ยวกับการ soft landing ไปแล้ว fast tightening แล้วนะครับแต่สิ่งสำคัญเลยคือยังไม่ได้สะท้อนภาพของตัว
อ๋อ
hard landing hard landing soft landing ยังไงก็เราลองนั่งเครื่องบินนะครับ
อืม
soft landing ก็ปึ้มเหมือนแบบประมาณว่าก็แบบ
อืม นิ่มๆหน่อย
เจ็บนิด นะครับอ่า hard landing ก็จะเจ็บหน่อยนะครับก็อาจจะมีความผันผวนมากหน่อยนะครับแต่
อืมๆ
ค่ะ
ถามว่าแล้วแล้วผมเองมี มีความสามารถในขณะที่ไป forecast ไหมว่ามันจะเกิดวิกฤตหรือว่าเป็น hard landing ผมว่าให้ดูตัวเลขนะครับเป็นพันเลยว่ามันผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วยังนะครับไม่ต้องมานั่งเถียงกันว่าอะไรคือ soft landing hard landing นะครับดูตัวเลขเศรษฐกิจว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วแค่นี้นะครับคนมีอยู่แล้วในช่วงเวลานี้อาจจะต้องร้อนๆหนาวๆนิดนึงเนาะนะครับเพราะว่าเราอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังจะเข้าสู่หน้าหนาวนะครับฝนก็ตก
อืม
ค่ะ
นะครับอาจจะเป็นหวัดนิดนึงนะครับในช่วงเวลานี้นะครับก็อดทนนิดนึงนะเพราะว่าถ้าเรายังไม่ได้ขายช่วงเวลานี้ไม่ได้ขายแล้วนะครับไม่ใช่เวลาในแง่ของการขายแล้วนะครับก็เป็นภาพของการรอในแง่ของตัวจุดกลับตัวมากกว่านะครับอันนี้
อืม
ค่ะ
คือตอบคำถามนะครับว่าเราจะออกจาก bear market กันยังไงนะครับ
จุดกลับตัวสำคัญหลายคนก็ต้องมองไปที่เงินเฟ้อนะคะว่าจะแผ่วหรือเปล่า
อืม
เงินเฟ้อก็ต้องมองกลับไปที่ราคาน้ำมันเหมือนกันนะคะที่เหมือนจะชะลอแต่พอเกิดเหตุการณ์ โอเปก Plus เนี่ยตัดสินใจลดกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะชะลอได้หรือเปล่าเรามองสถานการณ์ราคาน้ำมันต่อผลกระทบยางเงินเฟ้อในระยะต่อไปยังไงบ้างคะ
อืม
ครับถ้าเราผมก่อนที่จะตอบเรื่องราคาน้ำมันนะครับผมให้ดูชาร์ตที่สองนะครับหน้าที่สองเราจะเห็นชัดเจนนะพี่อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ตอบคำถามคุณเฟิร์นได้ค่อนข้างดีแล้วก็
อืม อืม อืม
ลิงก์ไปกับคำถามแรกนะครับก็คือดูจากด้านชาร์ตขวามือเนี่ยถ้าเงินเฟ้อยังอยู่ในทิศทางที่เป็นการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
อืม
ว่าลดลงมากขนาดไหนก็ตามแต่ยังคงปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยนะครับอันนี้แน่นอนนะครับตลาดจะ reaction เป็น negative นะครับแต่สมมติถ้านะครับดูจากด้านขวามือถ้าเงินเฟ้อเนี่ยมันมีการจุดผ่านจุดต่ำสุดนะครับผ่านจุดสูงสุดนะครับแล้วมีการลดลงนะครับในระดับแบบห้าสิบ บิปนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อต่อเดือนเนี่ยนะครับสถิติชี้นะว่าตลาดเองจะตอบในทิศทางที่เป็น
อืม อืม
positive มากขึ้นนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเลยคือถ้านะครับอันนี้คือของของเฟดที่เขามองเอาไว้เนาะนะครับถ้าถ้าเงินเฟ้อนะครับยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับนโยบายการเงินจะยังคงเข้มข้นต่อเนื่องนะครับดูสองตัวเลขนี้นะครับว่าลดลง
อืม
ศูนย์จุดห้า basis point หรือเปล่านะครับหรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ month on month หรือเปล่านะครับอันเนี้ยสองสิ่งเนี้ยมันทำให้เราสามารถจะกำหนดเกมได้ว่าเราจะเก็งกำไรหรือว่าเราจะมองภาพของตัวเศรษฐกิจหรือว่าผ่านของตัวตลาดในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
อืม
อืม
ถัดมานะครับแน่นอนเรื่องเกี่ยวกับตัวราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาในคราวนี้นะครับแน่นอนว่ามันส่งผลกับตัวเงินเฟ้อแหละนะครับแต่เงินเฟ้อมันมีหลายองค์ประกอบนะครับเรื่องเกี่ยวกับตัวราคาสินค้าเกษตรนะครับราคาค่าขนส่งนะครับรวมถึงในส่วนตัวราคาโลหะมีค่าต่างๆนะครับโลหะภาคอุตสาหกรรมที่เอามาใช้นะครับช่วงเวลานี้จึงต้องบอกคุณเฟิร์นกับพี่วิทย์นะว่า
อืม อืม
ช่วงเวลานี้ราคาพวกนี้มันมีการปรับตัวลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
อืม
ราคาน้ำมันมีการฟื้นตัวมาเนี้ยมันก็ยังไม่ถึงจุดที่เราเรียกว่าพีคๆในช่วงเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ
ค่ะ
คำถามเลยคือณตอนนี้เราจะเก็งกำไรบนภาพของตัวราคาน้ำมันยังไงเรารู้แล้วว่าตัวกลุ่ม โอเปก ไม่อยากให้ราคาน้ำมันมันต่ำกว่าเก้าสิบเหรียญนะครับสถานการณ์
อ่าโอเค
เทรนนะครับก็ยังไม่จบนะครับ ต้องผ่านฤดูหนาวไปก่อนละนะครับจนถึงในช่วงของเดือนมีนาดังนั้นเนี่ยขอบล่างนะครับของของการซื้อในส่วนของตัวราคาน้ำมันเนี่ยมันควรจะต้องอยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ เหรียญนะครับเพราะว่า regulator หรือว่าคนกำหนดอ่ะเขากำหนดที่ตรงนั้นนะครับเราจะไปบอกว่าเราเราขอกำหนดเองได้ไหมฮะมันก็ไม่ได้มัน
อืม
อืม
มันต้องเป็นที่คนขายแต่ฝั่งขาขาขึ้นฝั่งฝั่งขา
ค่ะ
upside เนี่ย ผมผมประเมินแบบนี้ว่าถ้าเศรษฐกิจมันยังอยู่ในภาพนี้นะครับยังไม่ได้มีการฟื้นตัวแล้วอยู่ในทิศทางที่เรียกว่า soft landing hard landing เนี่ย ผมว่าราคาน้ำมันไปไหนได้ไม่ไกลมากนะครับดังนั้นเนี่ยอยากอยากจะให้กรอบเอาไว้ว่าใครเก็งกำไรราคาน้ำมันในช่วงเวลานี้ผมว่าแอบยากนิดนึงนะครับแต่ก็ให้กรอบไว้เนาะนะครับเราไม่ได้แนะนำว่าให้เป็นการซื้อถือลงทุนในส่วนของตัวราคาน้ำมันนะครับเพราะเพราะว่าผมว่าราคาน้ำมันมันมีปัจจัยอะไรหลายอย่างที่ทำให้เราต้องมานั่งคิดว่าแล้วเศรษฐกิจเป็นยังไงนะครับรัสเซียยูเครนจบไหม
อืมๆ
ถามแค่สองคำถามนี้นะครับก็ไม่มีคำตอบละนะครับดังนั้นเนี่ยเรามองเป็นกรอบดีกว่าว่าเฮ้ยถ้าอยู่ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ เนี่ยเป็นจุดในแง่ของการซื้อเก็งกำไรเล่นรอบสั้นๆนะครับแล้วก็ถึงหนึ่งร้อยเหรียญนะครับก็ take profit บ้างบางส่วนนะครับเล่นแค่ว่ามันก็ผ่านช่วงเวลาที่ที่ที่ตลาดมีความผันผวนไปได้แล้วครับ
อืม
สามารถจะหาเศษหาเลยกับกับภาพตลาดที่ดูเหมือนไม่ได้มีความหวังอะไรในช่วงเวลานี้ครับ
อืม อืม
ครับโบ๊ทครับมาอีกส่วนหนึ่งกันบ้างเรื่องของเอ่อการท่องเที่ยวบ้านเรานะครับจีนเองอาจจะมีแนวโน้มหลายคนบอกปีหน้าอาจจะมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนจะส่งผลกระทบอย่างไรสำคัญมากๆครับเรื่องนี้ได้ยินมาตั้งนานแล้วตลาด price in ไปแล้วหรือยังครับ
ครับ ถ้าเรามอง ตัว Zero COVID นะครับเราก็มีการเก็งกำไรกันนะพี่ว่าเดี๋ยววันที่
อืมๆ
สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่
ครับ
ยี่สิบ กว่าเนี่ยทางรัฐบาลจีนนะครับ Party Congress เขาจะมีการคลี่คลายนะครับในส่วนของตัว Zero COVID นะครับแต่ผมต้องบอกแบบนี้ดีกว่าว่าเรื่องเกี่ยวกับตัวการคลี่คลายในส่วนของตัว Zero COVID เนี่ยในทางทฤษฎีนะครับหรือว่าทางนโยบายเนี่ยอาจจะยังไม่มีการเปลี่ยนแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับเขามีการเปลี่ยนมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเรื่องเกี่ยวกับตัววันลดกฎเกณฑ์นะครับของทางฮ่องกงนะครับรวมถึงในส่วนในส่วนของตัวมาเก๊า
อืม
ที่เขาทำแบบนี้ ผมเชื่อว่าเขารู้ว่าผลในสิ่งที่หลายๆคนอาจจะชอบไปด่าเขาเนาะไม่รู้หรือว่าการล็อกดาวน์มันทำให้มีภาพเศรษฐกิจเขารู้นะครับดูจากการกระทำของเขาในรอบหลังๆเนี่ยล็อกดาวน์ที่สั้นลงนะครับกว่าระดับปกติการคลายล็อกดาวน์ในส่วนของตัว
อือๆๆ
บางเมืองที่มีจำนวนผู้ป่วยในระดับแบบห้าร้อยคนไม่เคยนะมีการคลายล็อกดาวน์ในระดับแบบห้าร้อยคนนะครับเขารู้นะว่าผลกระทบของการปิดฮ่องกงแล้วคนไปลงทุนในฝั่งของตัวสิงคโปร์นะครับเขาไม่ใช่ไม่ฉลาดนะครับเขาเขาอยู่มา
อือๆๆ
ห้าพัน กว่าปีละ
ครับ
civilization เขา
โอเคโอเค
เขามหาศาลมากดังนั้นเนี่ยคือจะบอกว่าเขาไม่รู้เลยคือผมว่าเราก็ดู underestimate เขาไปหน่อย
อื
ทางปฏิบัติแน่นอนเขาคลายมาเรื่อยๆนะครับแล้วจะคลายไปเรื่อยๆจนถึงในช่วงของไตรมาสที่สองปีหน้านะครับดูจากตัว
อืม
ซี เอ เอ ซี ที่เป็นกรมการท่าอากาศยานนะครับที่เขาบอกว่าจะมีจำนวนจะมีคนจีนที่เดินทางออกนอกประเทศมากขึ้นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัว pre-covid ค่อนข้างน้อยนะครับแต่ดีกว่าในช่วงของไตรมาสที่สามก็แสดงว่า
อืม
ท่าทีของเขาก็ดูเหมือนมีการผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ
อืม
ผมมองว่าเรื่องเกี่ยวกับตัว Zero COVID ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะครับดูว่าเขาปลดล็อกหรือไม่ปลดล็อกอันนี้เป็น sentiment ตลาดนะครับแต่ถ้าถามว่าเขาปลดล็อกไปแล้วหรือยังนะครับเขาคลายไปพอสมควรแล้วนะครับเรื่องตัววันวันของของตัวฮ่องกงนี่ก็ลดลงนะครับจากเจ็ดบวกเจ็ดหรือศูนย์บวกสามเนี่ยนะครับภายในไม่ถึงสองเดือนเนี่ยผมว่าเป็น
อืม
policy ที่ shift ค่อนข้างเร็วนะครับ
อืม
คำถามของพี่วิทย์คำถามที่สองก็คือแล้ว price in ไปแล้วยังนะครับดูชาร์ตเนี่ยนะครับดูจากชาร์ตที่ผมให้ไปเนี่ยจะเห็นอีกภาพหนึ่งนะครับว่าถ้าเรามองในมิติของตัวราคาหุ้นเนี่ย
นั่น
ตัวตลาดหุ้นไทยที่เป็นเส้นสีฟ้าขึ้นไปสูงสุดเนี่ยนะครับเป็นหุ้น reopening นะครับของบ้านเรานะครับก็ไปเกิน
อืม
pre-covid แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าการเก็งกำไรบนภาพนี้นะครับอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับแน่นอนว่ามันเป็น
อืม
bright spot ในแง่ของการลงทุนมีข่าวทุกวันนะครับจะไม่ให้เราเล่นเลยเหรอนะครับก็เล่นได้
อืม
ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าราคามันขึ้นไป pre-covid แล้วนะครับแต่ทุกอย่างเนี่ยมันมันยังไม่ได้ตามไปก่อน pre-covid ทั้งกำไรนะครับทั้ง demand นะครับ supply เนี่ยมากกว่า pre-covid แล้วนะครับเราต้องมององค์ประกอบอื่นที่นอกเหนือจากคำว่า reopening แล้วนะครับถ้าเราบอกว่าเราอยากไปลงทุนในต่างประเทศที่เป็นหุ้น reopening ผมว่าเหมาะสมกว่าการลงทุนในส่วนของตัวหุ้น reopening ในฝั่งบ้านเราแน่นอนทั้งในอเมริการวมถึงในส่วนของตัวฝั่งยุโรปรวมถึงในส่วนของตัว online travel agent ต่างๆนะครับดูเมืองจีนเนี่ยนะครับด้านขวามือเนี่ยนะครับใครบอกว่าเขาไม่คลาย zero covid นะครับดูเนี่ยนะครับเราเทียบตั้งแต่ตอนต้นปีพวกนี้นะครับถ้าไม่ใช่ไวรัส testing นะนะครับราคาหุ้นกลับไป มากกว่าช่วงของตอนต้นปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับพี่ว่า reopening เป็น bright spot ในแง่ของการลงทุนในช่วงเวลานี้ price in ไปเยอะพอสมควรแล้วถามว่ามีช่องให้การลงทุนไหมมีอยู่นะครับอะไรผมให้ทิกแบบนี้ดีกว่าว่าอะไรที่ยังไม่กลับไป
อืม
pre covid อันนั้นเล่นได้นะครับเพราะว่าเขา
อ๋อ
ไอ้ไอ้เลเวลเป็นตัวตั้งนะครับว่าสมมุติถ้าเราบอกว่าเราอยากเล่นหุ้น reopening ในฝั่งของตัวเมืองจีนนะครับก็ไปดูนะว่าหุ้นตัวนั้นนะครับกลับไปถึง
อือ ๆ
pre covid แล้วยังนะครับถ้ายังไม่
อืม
ปิดก็แสดงว่ามีแต้มต่อในแง่ของการลงทุนเยอะพอสมควรนะครับเมื่อเทียบกับตัว reopening ในฝั่งของบ้านเราครับ
แล้วบ้านเราควร
อืม
ลงทุนกลุ่มไหนในไตรมาสสุดท้ายนี้ในมองของคุณโบ๊ทคะถ้า reopening มันไปไกลแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ โอเคถ้าเรามองในช่วงของไตรมาสที่สี่นะครับยังคงเป็นในทิศทางที่เรียกว่า cautious optimistic เนาะนะครับหลายๆคนก็อาจจะแบบเฮ้ยชอบพูดคำนี้จัง cautious optimistic ดูคำนึงดีคำนึงไม่ดีเหยียบเรือสองแคมไหมนะครับใช่ครับเพราะว่า
มีกลุ่มจุดคลุมเครือค่ะ
เราเรากำลังจะอยู่บนภาพที่เรียกว่า เราลองกำลังมองหาจุดกลับตัวอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยในช่วงเวลานี้มีมีไอมีความผันผวนเยอะก็ไม่อยากจะไป bet อะไรกับภาพที่มันอยู่กับภาพของตัว global cyclical เยอะนะครับดังนั้นเนี่ยในไตรมาสนี้นะครับก็ให้อยู่กับหุ้นที่มี high quality นะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่มีลักษณะที่เรียกว่าเป็นหุ้นที่มี domestic growth นะครับหุ้นที่เราเลือกมาเนี่ยนะครับก็ในจะมีตัว revenue growth เพราะว่าผลประกอบการไตรมาสสามเนี่ยทุกคนจะมาโฟกัสนะครับบนภาพของตัว revenue growth มากกว่าตัว margin เพราะว่า revenue growth เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับตัวเศรษฐกิจโลกมากกว่า margin เพราะว่าตัว margin เนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามัน expand เนาะนะครับเขาดำเนินนโยบายมีมาตรการทำให้ในส่วนของตัวอัตราการทำกำไรเนี่ยมีการฟื้นตัวมาตั้งแต่ในช่วงของไตรมาสที่สองแล้วสามเนี่ยจะเห็นผลภาพนั้นนะครับแต่ผมคิดว่าตลาดไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับภาพนี้มากไปมองบนภาพของตัว revenue มากกว่านะครับหุ้นที่เราเลือกนะครับมาในมาในส่วนของในไตรมาสที่สี่นะครับก็จะมีในส่วนของตัวอมตะนะครับตัว เอ พี นะครับตัว ซี อาร์ ซี นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว เค ที บี
ค่ะ
อืม ชัดเจนเนาะ
ได้ค่ะ ชัดเจนทีเดียว ขอบคุณมากค่ะคุณมดคะสำหรับวันนี้หลายคนมาเป็นเอฟซีเลย
มากครับโบ๊ทครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ บางคนบอกว่าคุณบดพูดตรงเจ็บแต่จริงใจนะคะ
อืม
ก็ทำให้เห็นนะคะว่าภาพตลาดนอกจากนี้ไม่ง่ายเลยนะคะ
นั่นเนี่ย
คุณสิทธิชัยดวงรัตนฉายานะคะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์
อืม
InnovestX นะคะ สิ่งสำคัญก็คืออย่าคาดหวังในเวลาที่ไม่มีหวังนะคะ ที่คุณโบ๊ทบอกไว้นะคะแล้วก็
อืมอืม
Bear Market ไม่ใช่ recession เสมอไปนะคะ คำถามคือจะออกจาก Bear Market เมื่อไหร่ให้ไปดู สอง ปัจจัยคือเศรษฐกิจผ่านจุดตัดศูนย์แล้วนะคะ จากตัวเลข พี เอ็ม ไอ หรือว่า ไอ เอส เอ็ม ที่ประกาศจากฝั่งสหรัฐ หรือแม้แต่เฟดที่เปลี่ยนท่าที ซึ่งตอนนี้ยังไม่เห็นทั้งสองปัจจัยนี้นะคะ สำคัญคือต้องบริหารความเสี่ยงค่ะ หุ้นไทยลงทุนได้แต่ว่าต้องดูกลุ่มคุณภาพสูงกับ domestic growth นะคะ แต่ว่าถ้าจะไปลงทุนธีม reopening นะคะ อเมริกายุโรป
อืม
หรือแม้แต่เอเชียอย่างจีนอาจจะน่าสนใจมากกว่าค่ะ พี่วิทย์คะ
เอาละสิ่งไหนก็ตามนะครับที่ยังไม่สู่ระดับนะครับอ่า pre covid นะครับถือว่ายังพอมี upside อยู่ดูง่ายๆตรงนี้จะได้ทราบว่าตัวไหนเข้าได้เข้าไม่ได้ท่ามกลางบรรยากาศที่หลายตัวเนี่ย price in ไปแล้วด้วยอันนี้ต้องบอกรายการตีแสกหน้ากับซูเปอร์โบ๊ทนะ เราใจตรงไปตรงมามากนะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ